สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะพูดถึงดาวประจำราศีแล้วก็ดาววันเกิดของพวกคุณทั้งเจ็ดวัน โดยเฉพาะนะคะ ดาววันเกิดที่จะเป็นพระเอกของคลิปนี้ ซึ่งมีความสำคัญนะคะ ไม่แพ้ดาวประจำราศีเลย และก็เป็นสิ่งที่จะใช้บ่งบอกความแตกต่างระหว่างพวกคุณแต่ละคน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่คนลัคนาราศีเดียวกัน ไม่จำเป็นนะคะ ที่คุณจะต้องมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันเสมอไป ไหนจะเรื่องของเดือนเกิดนะคะ ที่มีทั้งข้างขึ้นข้างแรม ไหนจะเป็นเรื่องของปีเกิดนะคะ นักกษัตริย์ประจำปีก็แตกต่างกัน ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ฝาแฝดนะคะ ที่เกิดห่างกันเพียงแค่นาทีเดียว ชีวิตก็ยังแตกต่างกันเลย ทั้งนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนักพยากรณ์แต่ละคนด้วยค่ะ ที่จะเอาแต่ละส่วนนะคะ มาผสมผสานกัน ให้การตีความออกมาเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะให้คุณหาดาววันเกิดที่แท้จริงของตัวเองก่อน โดยเฉพาะคนที่เกิดก่อน หกนาฬิกา ช่วงที่สองนะคะ เราจะใช้ตารางทักษา เพื่อให้คุณทราบดาวที่เป็นกาลกินีในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองค่ะ เนื้อหาตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้ว่าวันใดที่ไม่เหมาะที่คุณจะนำไปใช้ทำการมงคลต่างๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ จากที่เคยทำไปก่อนหน้านี้เรื่องที่เกี่ยวกับทักษา และช่วงที่สาม เราจะพยากรณ์ดาววันเกิดค่ะ ทั้งเจ็ดวัน เฉพาะที่ทักษาจรเป็นกาลกินี ให้สอดคล้องกับดาวจรที่อยู่ในจักรราศีณปัจจุบัน การตีความนี้นะคะ มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณนะคะ สำหรับดาวบางดวงเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเองนะคะ ตรงนี้คุณสามารถฟังเป็นความรู้เป็นแนวทางได้ค่ะ คุณลองเอาไปใช้สังเกตทิศทางที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่สามนี้นะคะ การพยากรณ์จะเป็นการตีกรอบนะคะ หาจุดที่คุณจะต้องระวังให้แคบลงค่ะ เวลาที่คุณไปฟังการพยากรณ์ในแต่ละเดือนนะคะ คุณสามารถเอาจุดที่จะต้องระวังนี้ไปปรับใช้กับดาวจรในช่วงนั้นๆได้เลย โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคุณทราบทักษาจรของตัวเองก็จะเป็นประโยชน์มาก เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้จะขอเกริ่นสักนิดนึงค่ะ ให้กับผู้ฟังใหม่ ในทางโหราศาสตร์นะคะ เราจะใช้ หกนาฬิกาเป็นการขึ้นวันใหม่ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าดูจากปฏิทินทั่วไปนะคะ ก็คือวันพฤหัส แต่เนื่องจากเวลาเกิดตีสามห้าสิบนาที ยังไม่ถึง หกนาฬิกานะคะ หรือว่าเกิดก่อน หกโมงเช้านั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าดาววันเกิดของคนคนนี้ก็คือดาวพุธ เราทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ละเอียดมากขึ้น พอคุณทราบดาววันเกิดที่ถูกต้องของตัวเองกันแล้วนะคะ ก็มาเทียบดูจากตารางนี้ค่ะ ซ้ายมือสุดนะคะ ก็คือวันเกิดของพวกคุณแต่ละคน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ไล่ลงมาจนถึงวันเสาร์ และขวามือสุดดาวที่ตกอยู่ในช่องของกาลกินี ที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ดาวเหล่านั้นก็คือตัวแทนของวันนั้นๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังจะบอกให้คุณทราบว่า วันที่ไม่เหมาะที่จะใช้ทำการมงคลสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีใดนะคะ ใช้หลักการเดียวกันนี้หมดค่ะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันศุกร์เช่นกัน คนที่เกิดวันจันทร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอาทิตย์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอังคาร ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวจันทร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันจันทร์ คนที่เกิดวันพุธ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอังคาร วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอังคาร คนที่เกิดวันพฤหัส ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวเสาร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันเสาร์ คนที่เกิดวันศุกร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือพระราหู วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลของคุณไม่มีนะคะ เพราะว่าหลักการของช่องนี้เราจะไม่ใช้พระราหูมาแทนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับวันพุธ ไม่ว่าคุณจะเกิดพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนนะคะ ช่องนี้ก็คือดาวพุธเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระราหู เป็นเพียงแค่กาลกินีอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวพุธ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันพุธ ครบแล้วนะคะทั้งเจ็ดวัน สรุปเนื้อหาสำคัญตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่า ไม่ควรที่จะทำการมงคลใดๆในวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง โดยเฉพาะนะคะเป็นงานที่คุณเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน เช่นว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการห้างร้านนะคะ งานแต่งงานของคุณหรือว่าถอยรถใหม่ป้ายแดง หรือว่าการลาสิกขาบทนะคะ บวชเนี่ยบวชวันไหนก็ได้นะคะ ตามที่คุณสะดวก แต่ว่าการลาสิกขาบทมีความสำคัญมากนะคะ ตรงนี้คุณควรจะต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ในการหาฤกษ์หายาม และทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ คุณสามารถใช้วิจารณญาณและก็ความเหมาะสมความสะดวกของพวกคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่เราพูดมานี้นะคะเป็นหลักการทางโหราศาสตร์ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง และโดยเฉพาะวันอังคารนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นวันที่ไม่ควรใช้ทำการมงคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตาม ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะไม่ใช้วันอังคารทำการมงคลกันค่ะ เราจะไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงลึกค่ะ ให้คุณทราบตรงนี้เพิ่มเติมตรงที่ว่า วันเกิดกับทักษานะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกันในรูปแบบนี้ด้วย คลิปนี้นะคะ เราจะเน้นเฉพาะวันที่คุณควรหลีกเลี่ยงเป็นหลักค่ะ ส่วนวันที่ควรทำการมงคล เราไม่อยากให้คุณไปซีเรียสมากนะคะ วันที่คุณสะดวกก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่เขาเป็นสายมูจริงๆนะคะ ก็จะต้องมีที่ปรึกษาหาฤกษ์หายามกันไป ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนในการอธิบายพอสมควรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นความรู้เบื้องต้น ให้คุณทราบเฉพาะวันที่ควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อน เนื้อหาต่อไปนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ ว่าดาวประจำราศีมีความเชื่อมโยงกับดาววันเกิดยังไงนะคะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวศุกร์ เป็นดาวประจำราศีพฤษภด้วยนะคะ ตรงนี้กำลังจะบอกคุณว่าเรื่องของดาวนะคะ อย่าเพิ่งไปมองเขาว่าเป็นกาลกินีในพื้นดวงกำเนิดแล้ว เขาจะมีความร้ายกาจน่ากลัวอะไรมากมาย ดาวทุกดวงล้วนมีสองด้านเสมอค่ะ และอย่างภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือตำแหน่งของดาวที่ได้มาตรฐานที่ดีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ เราก็จะยกเอาดาวศุกร์นะคะ ที่เป็นดาวประจำราศีของพวกคุณขึ้นมา ให้คุณรู้จักเขามากขึ้น ตำแหน่งเหล่านี้นะคะ มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกัน ดีที่สุดนะคะ ก็คืออยู่ในราศีพฤษภเอง แล้วก็ราศีตุลนะคะ ถือว่าเป็นบ้านเป็นภพเรือนของเขา คนที่รู้พื้นดวงกำเนิดของตัวเองนะคะ ถ้าคุณมีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้นะคะ ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ดาวก็จะได้อานิสงส์ที่ดีด้วย ความเป็นกาลกินีนะคะ ก็จะถูกผสมผสานเข้าไปค่ะ มีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ฉะนั้นนะคะ เรื่องของดาวหรือว่าตัวเลข เช่นว่าเลขหกนะคะ ไม่อยากให้คุณจะต้องไปกังวลอะไรมากค่ะ เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะคะ อย่างที่บอกไป แต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจ ถ้าคุณจะอยากหลีกเลี่ยงที่จะใช้เลขที่เป็นกาลกินีด้วย ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะ และสำหรับทักษาจรนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดของพวกเราทุกคน ทักษาจรมีไว้ดูทิศทางที่จะเป็นไปในปัจจุบัน โดยที่จะเอาอายุย่างในปัจจุบันนะคะ มาเทียบกับตารางทักษา ในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถหาทักษาจรได้ไม่ยากค่ะ มีโปรแกรมที่คุณสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัว วัน เดือน ปี และก็เวลาเกิดนะคะ หาลัคนาแล้วก็ทักษาด้วยตัวเองได้เบื้องต้น สำหรับช่องนี้นะคะ เราก็จะมีช่วยหาลัคนาด้วยเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งนะคะ ขอดูปริมาณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นก่อน สำหรับช่วงนี้นะคะ เราอยากให้คุณฟังกันให้ดีๆเลยค่ะ เราจะให้คุณเห็นความแตกต่างของดาวแต่ละดวงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทักษาจรที่เป็นกาลกินีเหมือนกัน แต่ว่าการส่งผลของดาวแต่ละดวงก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ซึ่งเราจะเทียบจากจักรราศีในปัจจุบัน ตรงนี้นะคะเราขอแจ้งไว้ก่อน คนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเอง ฟังตรงนี้ไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และสำหรับคนที่ทราบทักษาจรของตัวเอง ตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะเกิดวันไหน ถ้าดาวดวงนั้นเป็นกาลกินี คุณสามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ในการตั้งรับได้เลยค่ะ เริ่มจากคนที่ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เป็นตัวแทนที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้าน คนในครอบครัว หลักทรัพย์ ดาวอาทิตย์นะคะจะขยับย้ายทุกๆสามสิบวันค่ะ ต้องเข้าไปอยู่ในภพเรือนต่างๆ ต้องไปเจอทั้งดาวคู่มิตรแล้วก็ดาวคู่ศัตรูนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจะไปถูกกระตุ้นในเรื่องอะไร แต่ทั้งนี้นะคะก็จะต้องมีผลมาถึงบ้านถึงคนในครอบครัวของคุณอย่างแน่นอน อย่างตอนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพการงาน ใครที่ทำงานอยู่ในกงสีของครอบครัวน่าจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความขัดแย้ง ความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกับผู้หลักผู้ใหญ่เท่าไหร่นัก มีโอกาสนะคะที่จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพย์ หลักทรัพย์ค่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะต้องมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม คุณอาจจะต้องดูคลิปรายเดือนประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าเหตุปัจจัยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ว่าดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ซึ่งจะส่งผลกระทบกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวเป็นหลัก แต่ก็จะให้น้ำหนักไปในเรื่องที่เป็นปัญหาจุกจิกซะมากกว่าค่ะ สำหรับคนที่ดาวจันทร์เป็นกาลกินี คุณต้องระวังเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงนะคะ ที่มีเงื่อนไขผูกมัดที่สำคัญ อย่าไปค้ำประกันหรือว่าให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่าย โดยเฉพาะนะคะ ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีโอกาสที่จะไปถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องกันค่ะ ระวังการมีปัญหากับเพื่อนบ้าน หรือว่าทะเลาะกับเพื่อนหรือว่าญาติบางคนก็ได้นะคะ การติดต่อ การเดินทาง การประสานงานก็จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ ต้องได้มีเลื่อนนัด มีเลื่อนการประชุมกัน จะต้องมีปัญหาจุกจิกบางอย่างเข้ามาแทรกให้คุณเสียเวลาได้บ้างนะคะ เดินทางไปไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย สำหรับคนที่ดาวอังคารเป็นกาลกินี ดาวอังคารนะคะเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพวินาศแล้วก็ภพปัตตนิ โดยเฉพาะนะคะถ้าช่วงไหนคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ น่าจะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควร โดยเฉพาะนะคะช่วงนี้ดาวเข้าไปอยู่ในภพสุภะ การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นสิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก หรือว่าถ้าคุณมีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันสักหน่อยค่ะ มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่าย การทำอะไรร่วมกับใคร ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็ไม่ควรประมาทเช่นกัน เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีใครทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ จะเป็นเรื่องที่มีผลประโยชน์หรือไม่ก็ตามนะคะ จะมีการปกปิดซ่อนเร้น หรือไม่นะคะ โรคเก่าๆที่เคยเป็นแล้ว สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ สำหรับคนที่ดาวพุธเป็นกาลกินี ดาวพุธเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพกระดุมพระที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็ภพปุตตะนะคะ ซึ่งหมายถึงบริวาร ลูกหลาน สัตว์เลี้ยง การเสี่ยงโชค การลงทุน ดาวพุธแทบจะเดินผิดปกติตลอดทั้งปีนะคะ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นไวมากค่ะ วางแผนเรื่องของการเงินไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมันสามารถเข้ามาได้ทุกเมื่อ ถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค มีโอกาสที่คุณจะเสียมากกว่าได้นะคะ ต่อให้ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีก็ตามค่ะ เรื่องของการเสี่ยงโชคเอาแค่ได้พอลุ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุน คุณควรเพิ่มความระมัดระวังให้มาก อย่าไว้ใจใครนะคะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง กับลูก กับหลาน กับบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้คุณก็น่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควรค่ะ หรือไม่ก็จะต้องมีเรื่องให้คุณต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการทำงาน อย่าเพิ่งลาออกจากงานนะคะ อดทนทำไปก่อนค่ะ เรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ อาจจะยังไม่เด่นชัดมากนัก แล้วก็อย่าเพิ่งคาดหวังนะคะ เรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ในช่วงเวลาที่ดาวเป็นกาลกินีค่ะ สำหรับคนที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะคะ ถือว่าบุญเก่าเข้ามาหนุนนำค่ะ ช่วยค้ำจุนดวงชะตา ความเป็นกาลกินีจะถูกโฉลกกับภพวินาศ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนะคะ ต้องมีบุญเก่าจริงๆค่ะ เข้ามาช่วยได้ถูกจังหวะถูกเวลา ตรงนี้นะคะ เราจึงไม่มีอะไรที่จะเตือน มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ลาภผลจากทรัพย์สินมรดกพินัยกรรม ได้ย้ายถิ่นฐานได้ไปอยู่ในที่ที่คุณตั้งใจไว้ แต่ว่าถ้าเมื่อใดนะคะ ที่ทักษาจรหลุดออกจากความเป็นกาลกินี ตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ส่งเสริมดาวพฤหัสนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะต้องฟังในคลิปปลายเดือนค่ะ เพราะคลิปนี้เราจะพูดแต่ถึงความหมายที่เป็นกาลกินีเท่านั้น สำหรับคนที่ดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะคะ ทั้งดาววันเกิดแล้วก็ดาวประจำราศีดวงเดียวกัน แล้วก็มาจากภพอริด้วย คุณต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจให้มากค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะใจร้อนกันนะคะ มีความหุนหันพลันแล่น พยายามอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแต่เพียงลำพังค่ะ มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจผิดพลาดได้ บางคนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายคดีความ อีกทั้งนะคะ ดาวโดยรวมไม่ส่งเสริมคุณในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ยิ่งถ้ามีปัญหากับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่มีอำนาจเหนือกว่า คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทางที่ดีนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่ดูแล้วมีโอกาสที่จะบานปลาย ควรรีบระงับยับยั้งค่ะ ไม่ควรมีปัญหากับใครในช่วงเวลานี้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบกัน ถ้าโอนอ่อนผ่อนตามได้ก็ควรทำค่ะ สำหรับคนที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินี เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ คุณต้องระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่า ผู้มีอิทธิพล ถ้าเป็นสังคมการทำงานนะคะ ก็มักที่จะถูกจับผิดเพ่งเล็ง ทำดีก็ได้แค่เสมอตัวค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทำได้แบบประคับประคอง เรื่องของคนที่จะช่วยเหลือคนอุปถัมภ์แทบจะมองไม่เห็นใครนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโดยแท้ สภาวะแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกินระยะเวลานานค่ะ เนื่องจากเป็นดาวใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบได้อย่างชัดเจน และกว่าที่จะขยับย้ายก็ใช้เวลาถึงสองปีครึ่ง สิ่งที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้ได้นะคะ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น บางคนเก่งสารพัดเลยนะคะ แต่ว่าชอบจะตกม้าตายแค่เรื่องง่ายๆ เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะว่าผู้ใหญ่จะไม่ส่งเสริม ก็ต้องระวังเรื่องของการวางตัว การแสดงความคิดเห็น อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านค่ะ แต่เมื่อใดนะคะที่ดาวเสาร์ของคุณหลุดออกจากความเป็นกาลกินี คุณความดีที่ควรจะได้นะคะ ก็จะกลับมาส่งเสริมคุณในเรื่องของคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ หรือว่าอย่างน้อยนะคะที่มีปัญหากันก็จะเริ่มคลี่คลาย และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่พระราหูเป็นกาลกินี เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ แต่ว่าความเป็นกาลกินีก็อาจจะลดทอนคุณความดีที่ควรจะได้ลงไป ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการงานพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้องานหรือว่าเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงาน บางสิ่งบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะพลาดหวังหลุดลอยไป หรือไม่นะคะ ถ้าได้งานก็ได้งานที่ไม่ถูกใจนัก ถ้าได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็จะต้องมาพร้อมกับอุปสรรคความยากบางอย่างที่คุณจะต้องฝ่าฟันไป ถ้าคุณมีความคิดที่จะออกจากงานนะคะ ต้องให้แน่ใจนะคะว่าคุณมีงานอื่นมารองรับแล้ว มิเช่นนั้นคุณก็อาจจะหางานได้ยากอยู่เหมือนกันค่ะ หรือว่าการย้ายงานเปลี่ยนงานของคุณก็จะยังไม่พ้นสภาวะหนีเสือปะจระเข้นะคะ เนื่องจากดาวใหญ่นะคะก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลเช่นกัน แล้วก็อยู่นานด้วย การขยับย้ายก็จะใช้เวลาถึงหนึ่งปีครึ่ง และเมื่อใดที่พระราหูของคุณหลุดพ้นออกจากความเป็นกาลกินี ก็คือหลังวันเกิดของคุณไปแล้วเช่นกันนะคะ สิ่งที่ดีโอกาสในเรื่องของการทำงานก็จะกลับมาส่งผลให้คุณเห็นได้มากขึ้น และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าทักษาจรของดาวที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นสี นั่นหมายถึงความดีงามค่ะ ความเป็นมงคล ความสะดวกราบรื่น โชคลาภ ความสำเร็จ คุณสามารถนะคะ เอาไปตีความให้เป็นความหมายที่ตรงกันข้ามกับที่เราพูดมาได้เลย เพราะว่าความหมายก็จะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้ามกับความเป็นกาลกินีโดยสิ้นเชิง และทั้งหมดนี้นะคะ ก็ยังไม่รวมถึงดาวที่ตั้งรับที่อยู่ในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของดาววันเกิดแล้วก็ทักษาจรค่ะ ที่คนส่วนใหญ่นะคะสามารถฟังกันได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ทราบดาวในพื้นดวงในกำเนิดของตัวเองก็ตาม บางอย่างนะคะ คุณสามารถจับสังเกตทิศทางที่ดาวส่งผลได้ ว่าให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีหรือว่าเสียมากกว่ากันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือได้ ตรงนี้นะคะก็น่าที่จะพอทำให้จุดในการตั้งรับของพวกคุณแคบลง สอดคล้องกับดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบัน บางส่วนนะคะก็จะมีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณที่จะถึง โดยเฉพาะดาวใหญ่ๆนะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ เมื่อถึงวันเกิดของพวกคุณก็จะเหมือนการเป็นการรีเซ็ตระบบอีกครั้ง แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ